ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมช่องสั่งชีแนลนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาแจกรหัส เน็ตฟรีของค่าย เอ ไอ เอส วันทูคอล นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด หก ตัวนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับ ในเน็ตของ เอ ไอ เอส นะครับก็จะมีทั้งรหัสที่ใช้ point แล้วก็ไม่ใช้ point นะครับ ก็ลองกดสมัคร กันในครบทั้งหกตัวนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปรับชมเน็ตตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ตที่หนึ่งกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เจ็ดสี่เจ็ดสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน หนึ่งหกศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว หนึ่งกิกระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่สี่นะครับ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าสองสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งชั่วโมงนะครับ เน็ตตัวที่ห้านะครับ เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามหนึ่งสามสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ เน็ตตัวที่หกนะครับ ตัวสุดท้าย เน็ตตัวที่หกกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าหนึ่งสี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว สามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งานหนึ่งวันนะครับ ก็ครบไปทั้งหกตัวหกรหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับ และเน็ตของ เอ ไอ เอส นะครับ ก็จะเป็นเน็ตที่ สามารถ ใช้ได้ต่อเนื่องนะครับ ก็ลองกดให้ครบดูทั้งหกตัวนะครับ